โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ สิบหก กันแล้วนะครับผมมาต่อต่อต่ออะไรล่ะก็ก็สิเออก็ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมก็มีน้องๆนะครับผมก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าพี่เวฟครับพี่เวฟพี่ลงคลิปวันละคลิปก็ได้ครับผมอยากจะรอลุ้นคือแบบมีคนให้เข้ากันมาให้กำลังใจแบบ ล้นเหลือมากก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับผมแล้วก็ข้อความต่อไปนี้นะฮะอยากจะฝากถึงน้องๆบางคนที่มันแบบว่า ถ้ามึงไม่ลงสองคลิปกูจะเลิกดูมึงแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมพี่อยากจะฝากถึงน้องๆว่า วายกูมีพวกแล้ววาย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  <laughs> ไอ้อยากว่ามันต้องมีคนหมั่นไส้กูแน่เลย <laughs> โอเคมาต่อจาก part ก่อนใช่ไหมเราได้ไปทำอะไรว่า part ก่อนกูทำอะไรไปเนี่ย part ก่อนไม่ได้ทำหาอะไรเลยเออ part นี้นะผมพี่เวลได้ทำการสร้างอันนี้ขึ้นมานี่เราได้ทำการทำฟาร์มไว้เว้ยอันนี้อันนี้ฟาร์มผมนะก็คือว่า คือตอนนี้อาหารเราน้อยมากแล้วเราจะต้องเอาวัวเนี่ยไปให้กับไอ้มังกรกินด้วยเพราะว่าอาหารของเราเหมือนจะน้อยนะพี่เวฟก็เลยว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวกูเอาวัวกลับมาเลี้ยงดีกว่าเออไม่น่าฆ่ามันทิ้งเลยแต่ว่าก็ฆ่าไปเถอะเพราะว่าวัวที่เรามีอยู่ตอนแรกใช่ไหมมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันอยู่ในบ้านอ่ะคือถ้าเราจะเอาออกมามันก็กระไรอยู่ใช่ไหมอันนี้ก็เลยไปสร้างคอกนะครับผมแล้วก็เอาวัวที่อยู่ข้างบนนี่แหละกลับเข้ามาเลี้ยงใหม่ no easy มาแล้วลูกว่าเดี๋ยวกูเริ่มเปิดเสียงพวกมึงเลยทำไมเสียงมึงไม่มี อ๋อนี่ไงมีเสียงวัวโถเฮ้ยตกใจนึกว่าไม่มีเสียงวัวบ้าเลยมีน้องๆหลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่เวฟครับลงคลิปเดียวก็ได้ไม่เป็นไรหรอกก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่เข้าใจ thanks you มากแล้วก็ มีหลายๆคนเนี่ยผมว่าถ้าขี้เกียจก็เลิกทำ YouTube ไปแหมพอกูพูดปุ๊บมึงก็พากันพูดย้ำกูเยอะเหลือเกินโอ้โห คือเอาตรงๆด้วยระดับความขี้เกียจของผมเนี่ยผมเป็นคนที่ขี้เกียจระดับ ระดับร้อยเลยก็ได้มั้งคือผมเป็นคนที่ขี้เกียจมากเว้ยคือชีวิตเนี้ยผมเป็นอะไรที่ขี้เกียจมากใช่ขี้เกียจขี้เกียจสุดๆอ่ะบางทีขี้เกียจกินข้าวสมัยเด็กใช่ไหมเคยขี้เกียจกินข้าวไม่กินข้าวไม่ชอบด้วยเหรอมั้ง เออมันเรียกว่าความขี้เกียจได้ไหมกูขี้เกียจกินข้าวอ่ะอืมที่บ้านก็เลยแบบจ้างกินคำละสิบบาท <laughs> กูกูขี้เกียจถึงระดับนั้นอ่ะทุกคนแล้วแบบจานก็ไม่เคยล้างผ้าก็ไม่เคยซักอะไรก็ไม่เคยเลยสักอย่างตื่นเช้ามาที่บ้านจะต้องเอาแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันบีบบีบแบบบีบไว้ให้เออคือแบบมึงคิดดูความความสะดวกสบายในชีวิตนี้อืมนั่นแหละมันก็เลยทำให้กูรู้สึกว่ามันขี้เกียจนะฮะแล้วก็มาตาย แต่ว่าถามว่าทำไมไม่เลิกทำ YouTube เหรอพี่ก็วันนี้นะครับผมผมอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายที่เวฟจะลงคลิปในช่องนี้แล้วนะครับก็ขอประกาศปิด channel ไว้เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าพี่เวฟจะเลิกทำ YouTube แล้วถามว่าทำไมถึงเลิกทำนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหวยออกนะครับวันนี้จะต้องถูกสิบสองล้านนะฮะก็คือถ้าถูกสิบสองล้านมากูทุบคอมทิ้งแน่นอนนะฮะตอนถ้าเกิดว่าถูกสิบสองล้านผมก็จะแบบ ประกาศปิดช่องนะฮะแต่ถ้าไม่ถูกก็ทำต่อ <laughs> แต่ดูจากท่าทางกูน่าจะได้ทำต่อ มาถามว่า part นี้เราจะทำอะไรนี้ผมได้ไปฟาร์มไข่มุก Enderman ไว้ประมาณยี่สิบลูกประมาณสิบ สิบแปดลูกหรือมั้งเมื่อกี้ drop ได้ เออถามว่าเราจะมาทำอะไรเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะไปล่ามังกรกันมังกรนี่มังกรใน The End เนาะก็คือว่าไอ้ฟาร์มไก่เนี่ยมัน drop ไม่ไม่เพียงพอเว้ยคือเดี๋ยวผมให้ดูนะเบเบด คือเบเบดมันได้น้อยอ่ะผมรู้สึกว่ามันได้น้อยมันเสียเวลามากดูดิเนี่ยเบเบดมันไม่ได้ได้เยอะเลยนะเว้ยมันได้มาแบบแค่เนี่ยยี่สิบหกอันแต่เราต้องการเบเบดที่ใหญ่กว่านี้ก็คือมันจะต้องใช้อันเนี้ยประมาณหกสิบอันในการหลอมใช่ไหมคือราคามันค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็มีน้องบอกว่าพี่เวฟครับทำไมไม่ไปฆ่ามังกรแล้วก็ทำเป็นที่ฟาร์มอะมึงไวอยู่เยอะเลยก็ขอบคุณน้องมากแล้วกันนะครับผมที่บอกเออก็ผมก็เห็นคอมเมนต์น้องเขานานแล้วแหละแต่ขี้เกียจนะครับผมก็เลยคิดว่า เฮ้ยกูใช้แค่ไข่ไก่ก็น่าจะพอละมั้งเออแต่ไปไปมามาไม่ใช่ฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่พอไม่พอไปเยอะด้วยพอดี monster นางโง่ป้าเดี๋ยวเราจะไปเอาเขาเรียกว่าอะไรแท่ง blaze เราจะไปฟาร์มแท่ง blaze กันดีกว่าตอนนี้ผมต้องการแท่ง blaze ในนรกนะทุกคนนะถามว่าเราจะไปล่ามังกรแล้วเราทำฟาร์ม Enderman หรือเปล่าทำแน่นอนแล้วก็ตอนนี้ผมได้ลง mod มาใหม่นะผมเป็น mod ที่เอาไว้แยก item เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ mod แยก item อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ mod แยก item mod แยก item เดี๋ยวหาแป๊บนึงกูหาไม่เจอ mod แยก item มันจะเป็นมันจะเป็นแบบว่าท่อส่งที่เอาไว้เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย คือท่อส่งอันเนี้ยมีความสามารถพิเศษก็คือว่าเราสามารถกำหนดให้มันดูด item อะไรมาก็ได้ครับผมซึ่งพี่เวก็จะให้มันดูดเฉพาะไอ ไอนั่นอะไอไอสีสีชมพูเบเบดอะเออก็คือว่าจะให้มันดูดเฉพาะเบเบดนะ ใช่พอมันบูดบูดอะไรล่ะมันดูดเฉพาะเบเบดมาใช่ไหมเราก็จะปั๊มแบบ Enderman ได้แบบ ชิลๆสบายๆเออต่อให้มัน drop มาเยอะขนาดไหนเราก็จะไม่เอาไข่มุก Ender เราก็จะเอาเฉพาะไอ้นั่นแหละฮะทุกคนนะใช่แล้วเราก็จะทำเครื่องแบบ ยิงไข่มุกออก <laughs> เออคือเราจะเอาเฉพาะไอ้นั่นอย่างเดียวเลย มาแล้วเราจะเอาเฉพาะเบเบดเราต้องการอะไร มันจะมีเสียงเบไม่ใช่เบเบดแล้วเสียง อันนี้ไงอยู่ตรงนี้ drop มาสามอัน thank you เพื่อนข้างล่างเป็นอะไรไม่รู้แต่ว่าผมคิดว่าเราต้องเข้าไปข้างในนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมมาสำรวจแล้วครั้งหนึ่งผมเปิดได้ของมาด้วย เดี๋ยวนะมีไหม มีเพิ่มไหมอย่าบอกว่าทั้งทั้งหมดนี่มึงมีแค่นี้นะ ขอเจอหน่อยได้ไหม มันจะมีอยู่ตรงนู้นเอาไม่ใช่ ตรงนั้นที่เราไปมันเป็นไอ้นี่นี่หว่ามันเป็นดอกไม้นะครับมันหลอกตามีไอ้ด้วยหูด Nether แล้วก็โผล่ข้างบนเดี๋ยวนะเราได้มาสี่แท่งเหรอ ทั้งปราสาทมึงมีแค่นี้เองเหรอโอ้นี่ไง นี่กล่องนี้เปิดไปยังวะกล่องนี้ยังไม่ได้เปิดมีแร่อะไรไม่รู้ครับตรงนี้งั้นเราจะเก็บมาแล้วกันเนาะแล้วมีอานม้าเราไม่เอาเราลงไปข้างล่างดีกว่าหวัดดีสรามนี่เดี๋ยวเราเอานี่กลับบ้านไปด้วย <laughs> พอดีว่าอยากได้วันนี้ทางไปต่อ หมดยังวะอ๋อเฮียทางตัน <laughs> กูก็ดีใจอุตส่าห์เจอทางไปต่อไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะมีมีมีไหมเนี่ยมันมีไปต่ออยู่นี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 ่ตรงนี้ตรงนี้เออขอใหญ่ๆหน่อยดิทำไมมันคุ้นๆเหมือนกูกูเคยมาเดินอ๋อนี่ไงยังยัง โอ้ย อะไรวะเนี่ยอ๋อแร่นี้เราเคยเจอละอันนี้คือต้นอะไรอ่ะต้นอะไรไม่รู้ขอเก็บไว้ก่อนเผื่อมันปลูกได้ มาแล้ววันนี้เพื่อนพอจะมี spawner ของ blaze หรือเปล่าผมว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีอุ้ยมีปราสาทตรงนู้นบอกเบลเลอร์เลยวะอุ้ยเจ็บเจ็บ ตรงเบลเลอร์เลยวะทุกคนเดี๋ยวเราไปเอา spawner เราขี่มังกรได้ไหมข้างในนี่ผมกลัวมังกรกูตายอ่ะ <laughs> ผมกลัวมังกรผมตายผมไม่ขี่ด้วยอืมขอไม่ขี่เลยไปสบายสบาย ไปขึ้นมาข้างบนทุบวางวางวางจะทุบทำไมวันดี Enderman Blaze หรอ blaze blaze ทำไมไม่ drop เลยวะ Hello my friends ปกติมันต้องมีนี่ดิมันต้องมีแบบว่า spawner blaze แล้วดิ ทำไมเราหาไม่เจอว่า spawner blaze แสดงว่าตรงนี้น่าเป็นพื้นที่โง่ๆนะครับซึ่ง เราได้มาแค่แปดอันเนี่ยมันได้น้อยมากเลยเนาะ เอาละสอง นะ มันไม่มี spawner blaze เลย โอ้ my god จริงจังมั้ยเนี่ย เดี๋ยวมึงไม่มีเอานี่เจอแล้วโอ้โถหายากเหลือเกินนะมึงเนี่ยฮะ ขอหน่อยไม่ได้แล้วไงแล้ว เออสิบหกก้อนแล้วขอหน่อยอยากจะ craft อันนี้เนี่ยได้สิบหกก้อนแล้วผมว่าเราจะทำไปสักยี่สิบก้อนก็น่าจะพอเพียงนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องรอมือหมุนใช่ถ้าเกิดอันนี้มันหมุนเร็วมันก็จะเกิด ขอหน่อยขออีกสักสองตัวเนี่ยอันนี้เรามีฉกชิงด้วยนะมันสามารถ drop item ได้เยอะขึ้นตรงนี้ก็ตกลงไปไม่ตายโอเค drop มาก็มาอืมจะไปไหนแล้ว โอเคได้มาแล้วครับเราได้มาประมาณยี่สิบลูกโอเคไปเดี๋ยวเราไปตามล่ามังกรดีกว่ามีหลายคนเหมือนกันนะบอกว่าพี่เวฟครับไปฆ่ามังกรที่ The End หน่อย <laughs> อยากจะรู้ว่าธนูพี่จะ โอ พี ขนาดไหนเนี่ย บอกเลยว่าธนูกูก็แรงเหมือนกันนะทุกคนนะ <laughs> เป็นธนูที่แบบเทพเจ้าใช้อะอะไร อะไรอุ้ยเจอ อุ้ย กระดูกดำเอามาทำอย่างวะเดี๋ยวนะกระดูกดำอ่าอันนี้เหรอ อันนี้สามารถเอาไป craft อ๋อสามารถเอาไป craft ดาบเป็นดาบ Wither ได้ครับแล้วก็น้ำยา Wither ด้วยนะครับน้ำยา Wither น่าจะเอาไปทำดาบ Wither ได้เนาะดาบสองเล่มอืมโอเคงั้นเราก็จะทิ้งไปนะเราไม่ต้องการไม่รู้ไปทำไม <laughs> ไม่ไม่รู้จะเอาไปทำไม ไป หา โอ้ยโทษทีพอดีว่ามันจะเลอไปขึ้นไปข้างบนดีกว่ากลับบ้าน เดี๋ยวนะกูมาโผล่ตรงไหนเนี่ยตรงบ้านมันเนี่ยไม่ใช่ What อย่าบอกนะว่ากูหลงทางเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวเราจะไม่หลงทางในนรกดิเว็บ เราจะไม่หลงทางที่นี่ เราจะหลงทางที่นี่ได้ไงแล้ว เดี๋ยวนะปราสาทที่กูมาคือข้างล่างอ๋ออันนี้น่าจะอยู่อันนี้น่าจะอยู่สูงบ้านเราตรงนู้นโอเคตรงนี้ไม่น่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตกไปในลาวากูก็ตายเหมือนกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะกูจะไปยังไงวะเดี๋ยวหาทางลงก่อนเออเออเอาดิไม่กลัวเจ็บเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปโอเคยังไปได้อยู่ตรงนี้ไปได้ไหมไปได้ยาฮู โอ้โหมีแบบเบาดูดขนนกนี่มันทำให้กูตายยากขึ้นมากๆเลยนะเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะฮะไปกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเอ่อ Ender Pearl นะครับผมพร้อมกับไปตามล่าหาโลกมังกร และจากนั้นเราก็จะลองดูที่ว่าธนูอันเนี้ยจะสามารถยิงมังกรตายภายในกี่นัดผมว่ามันน่าจะยิงตายยากอยู่นะเออมังกร damage ผมไม่แน่ใจว่าเลือดมังกรใน ดี เอ็น อ่ะมันเลือดประมาณเท่าไหร่อ่ะผมว่าเลือดมันก็น่าจะไม่น่าจะเยอะมากเนาะเออน่าจะไม่เยอะมากน่าจะไม่เยอะมาก ไปมาแล้ว วันนี้เพื่อนมา เราไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลยนะทุกคนนะเราก็จะไปไปทันทีนะเนื่องจากว่ากูเก่ง อ่าเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปก่อนไปผมมีวิธี ผมมีวิธีเว้ย โอ้พระเจ้าอุ้ยเดี๋ยวเจอบอสเจอบอสอ่ะผม save ภาพไปแล้วถามว่า save ภาพไว้ทำไมก็คือว่าผม save ภาพ พิกัดเอาไว้ เออเดี๋ยวเผื่อเรากลับ เอ้ยแต่ว่าเวลาเรา warp มันก็ warp กลับบ้านเลยด้วย อ่ะเดี๋ยวลองปาดิ เย้ยทางนี้ว่ะได้ได้ ลงมาลูกพ่อ ดับไปในตัวกูมาเดี๋ยวเราจะออกเดินทางเพื่อไปตามล่าหาประตูมังกร แล้วเราก็จะตบมังกรหลังจากนั้นเราก็จะแข็งแกร่งนะทุกคนนะสวัสดี skeleton อย่าทำร้ายเราเลยเราจะรีบไปผมว่าเราใช้ดาบฟันมังกรก็น่าจะโหดอยู่นะแต่ว่ามันไม่จำเป็นนะตอนนี้ของเราคือเทพเจ้าผมว่าถ้าเกิดว่าเราทำที่ปั๊ม Enderman อ่ะหนึ่งเลยคือเลเวลเราเยอะแน่ๆเราสามารถทำ ดาบเล่มนี้เป็นความคมห้าแล้วก็ธนูเนี่ยเป็นพลังยิงห้าได้คือถ้าเกิดว่าเรายัดพลังยิงห้าไปผมว่า damage ธนูก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปอีก ใช่น่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกธนูกูน่าจะแรงแบบ แรงมากๆ <laughs> เออแล้วถ้าเกิดว่าเราลง mod ไอ้นั่นน่ะ mod เพิ่ม เพิ่มอะไรวะเพิ่ม buff อะที่มันมียิงธนูหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยว่า damage ธนูเรามันจะไม่เหยียบสองร้อยเลยวะเนี่ยน่าจะแรงน่าจะแรงน่าจะแรงน่าแบบยิงปั้งทันทีหน้าหงายอะไปทางเดิมปะอ่าทางเดิมฮะ น่าจะเฉียงเฉียงตรงนี้โหผมว่า เดินทางไกลแน่ๆเราจะใช้ ออกมาลูกพ่อ พ่อจะให้เองพาพ่อบินไปนะลูกนะ เองน่าจะพาพ่อบินไปได้รวดเร็วทันใจไวๆให้โชคที่สุดแล้ว มังกรโคตรเท่มีน้องถามว่าพี่เวฟครับ มังกรที่พี่ใช้เนี่ยเป็นมังกรอะไรเหรอครับก็คือว่ามันน่าจะเป็นมังกรสายฟ้านะครับก็อุ้ยเจอนี่ด้วย ที่อยู่ของตัวอะไรนะเมดูซ่าใช่ครับผมมันคือที่อยู่เมดูซ่าเราจะยังไม่ไปยุ่งกับเขานะทำไมมันมีเยอะจังว่าที่อยู่เมดูซ่านะ อ่ะกูลงจอดดิเดี๋ยวเดี๋ยวจอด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 อ่า ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่อยู่เมดูซ่านะแต่ว่ามันจะต้องใช้นั่นอ่ะ โอ้โหไปต่อยก่อน ที่อยู่เมดูซ่านี่เหมือนเขาจะต้องใช้ไอ้นี่นะอะไรนะเขาเรียกว่าผ้าปิดตาใช่ฮะแต่ว่าเราไม่ได้เอาผ้าปิดตามาผมจะปล่อยไว้แล้วกันเนาะไอ้เมดูซ่านี่ถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันได้เราจะได้หัวเมดูซ่าใช่ไหมแล้วหัวเมดูซ่านี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่โคตรแจ่มทุกคนเพราะว่ามันสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในเกมเนี่ยมันกลายเป็นก้อนหินได้เว้ยเออคือมันโหดมากเราสามารถไปฆ่ามังกรตัวใหญ่ได้แต่ว่าเราอุ้ยดูดูนะถ้าเกิดว่ามันทำให้กลายเป็นหินได้ กูไปฆ่าบอสได้ไหม บอสมันจะ drop item มามันจะ drop แบบ what โอ้ก็ว่าอยู่เสียงอะไร แหมมังกรนี่เองแหมเราเนี่ยเสียงดังนะบินทีเนี่ยตายตายตาย อย่าร้องเลยอย่าร้องเลยเลยร้องอ่ะตายตาย ตายตายตายได้แล้วตาย มึงกูบอกให้มึงตายไม่ต้องเดินมาหากูด้วยเอออยู่ตรงนั้นแหละ อ่ะปลาใหม่อ้าวโอ้โห นี่กูมาไกลแล้วนะ มึงยังไม่ให้กูกลับบ้านอีกเหรอเอาไปไหนแล้วเนี่ย เอาหาย อะไรวะอูข้างล่างมีบอสด้วยโอ้โหทำไมเส้นทางมันทรหดจังวะ โอเคเหมือนเขาจะให้เราไปต่อนะครับเดี๋ยวเราจะขี่มังกรไปแล้วกันนะง่ายดิ ผมจะขี่มังกรไปจนกว่ามันจะเป็นแบบว่าแผ่นดินแล้วกันเนาะ เราจะไม่มีทางว่ายหรือเรือไปมาไปลูกพ่อ เราจะออกตามล่าหาประตูมันนรกไม่ใช่ประตูนรกประตูมังกรทำไมที่เกิดไอ้นี่มันเยอะแท้วะเออเฮ้ยเดี๋ยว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  เสียงอะไรวะ กูรู้ละเสียงอะไรแป๊บนึง มันน่าจะเป็นเสียงนางเงือกโอ้โหเหี้ยเอ้ยกวัดคลิปตอนเที่ยงคืน <laughs> ทำไมทำไมเสียงมันดูหลอนจังวะไอ้บ้าเลยโอเคกูมาถึงแล้ว ลงจอดลงจอดลงจอดอู้เสียงยังหลอนน่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ตกโอ้โห กลับไปด้วยกลับไปอืมค้างบนต้นไม้ไอ้เวนเดี๋ยวนะกูจะเอาอะไรขึ้นไปเอามึงดีเนี่ยกูตัดทั้งต้นเลยได้ไหม เผื่อเราต้องต้องใช้ไม้อะ ขอตัดทั้งต้นเลยนะครับขอไม่ให้เหลือทั้งต้นเลยนะครับเออเอาลงมาของกู <laughs> ของกูไม่ต้องขึ้นไป เหมือนเขาจะให้เรากลับไปแล้วว่าน่าจะมาแค่โอ้โหอย่าไปสู้กับเมดูซ่าแต่ว่าเราต้องใช้ผ้าปิดตาว่ะทุกคน อืมอยากฆ่าเมดูซ่านะแต่ว่า เอาปล่อยไปก่อนแล้วกันสงสาร อ่ะปล่อยไปก่อนไปก่อนเพราะดาบเรา damage แรงนะน่าจะฆ่าเมดูซ่าได้ง่ายขึ้น โอ้โห มึงจะบอกนะว่าอยู่กลางทะเล ไอ้ตรงนางเงือกอือหือเยี่ยมเลยทุกคนแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงนางเงือกเราฆ่านางเงือกได้แน่นอนนะถามว่าจะฆ่ายังไงธนูไงแล้วเดี๋ยวนะเอาเรือเรือเรือกูคาบเรือก่อนแป๊บนึงเรือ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 คาบเรือขึ้นมาหนึ่งลำอันนี้มา ขึ้นไปข้างบนฮะเราจะมาทำการตามล่าหาประตูมังกรถ้าเกิดว่าเราเจอกลุ่มนางเงือกนะฮะเราจะใช้ใช้วิธีการยิง ยิงแบบร้อยกิโลอ่ะมันก็จะ <laughs> ยิงโคตรไกลอย่างบอกเลย กูไม่เข้าใกล้แน่นอนโอ้โห ร้องแบบเสียงโคตรหลอนน่ะอ่ะมา อ่ะไปต่อฮะไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อโลกมาโลกมาเร็วโลกมาเร็วเกลียดเหลือเกินเวลาไอ้ประตูนรกนี่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะเออผมเป็นอะไรที่เกลียดมากนี่มีตัวอะไรไหมฮะอยู่ใต้ตรงนั้นมา ตรงนั้นใช่ไหม ที่พวกมันอาศัยอยู่ ป่าดิโอ้โหต้องผ่านด้วย เวนเอ้ยแล้วกูจะไปสู้มันยังไงเนี่ยไม่รู้วิธีการตด ยาฮู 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 ยาฮูถึงป่ะวันเนี้ย ถึงให้กูหน่อย กูไม่อยากเข้าใกล้เออเออโดนโดนไปแล้วโดนไปแล้ว ยาฮูไม่โดนอีก มันโคตรน่ากลัวเลยอะเดี๋ยวนะนะขอยิงไปก่อนดิได้ไหมได้ไหมมันจะตายปะวะ เออโดนไปแล้วไม่ตายว่ะนัดหนึ่งไม่ตายทุกคน แสดงว่า damage ของเรานี่ไม่น่าจะพอสำหรับเขาแล้วนะผมว่า โอ้โหเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่ากูเข้าไปใกล้อยู่นี่กูโดนแน่ๆเลยทุกคน กูขออ้อมได้ไหม มึงไม่ยุ่งกับกูเอ้ยถอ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 ยไกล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 กูรู้ว่าพวกมึงเก่ง <laughs> กูกูรู้ว่าพวกมึงเก่งอย่าเพิ่งมายุ่งกับกู โอ้โหเหมือนมันบังคับอะเข้าไปใกล้ๆสิเวฟ <laughs> กูไม่เก็บหรอกกูไปดีกว่าว่ามันใช้แค่สิบสองอันก็ได้ได้แล้วทุกคนอะไรอะไรไม่ต้องมาหันมาจ้องหันมาจ้อง ตรงนี้ปะ โอ้โหตรงนี้ก็มีกูรู้อุ้ยตรงนั้นมีไอ้นั่นด้วย อ่าฮะ เหมือนจะบังคับให้กูตรงนี้เลยอืมหลายตัวร้องเพลงด้วย ยิงโดนมั้ง เออโดนโดนโดน เออโดนโดนโดนไอ้โดนโดนตายเอ้ยสองนัดตายเลยโอเค เฮ้ยผมว่าเราต่อกรกับพวกเขาได้นะเว้ย ผมว่าเราต่อกรกับพวกเขาได้นะ เราสามารถฆ่าพวกเขาได้ หวังว่าพวกเขาจะไม่เข้ามายุ่งกับเรานะ ใช่ไหมพวกเขาจะไม่เข้ามายุ่งกับเรา ผมว่าเราไปเอานี้ก่อนดีกว่าวะแป๊บนึงนะก่อนที่เราจะไปหาโลมังกรอันเนี้ย เหมือนจะเป็นยักษ์นะครับผมซึ่งไอ้ยักษ์ตัวเนี้ยเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขา drop ดวงตาเนี่ยดวงตาของเขาเนี่ยจะสามารถช่วยเราจาก monster หลายๆตัวได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าจะช่วยเราจากนางเงือกได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราจะมาลองฆ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเวฟเวฟไม่ไม่เวฟเวฟเวฟไม่กูโดนอะไรเนี่ยเวฟมันตาย <laughs> อะไรอะไร อะไรนี่บ้านมึงเหรอ อะไรโอ้ไม่ drop ด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงมึงโคตรงกให้กูเลยอ่ะ อูไม่ drop ดวงตาด้วยอืมเยี่ยมในนี้มีอะไรไหมมีแต่ขนแกะ โอเคช่างมันโอ้โหเนี่ยมึงดึงกูเข้ามาเองนะไม่ได้อยากจะฆ่ามึงเลยนะเพื่อน นายบังอาจดึงเราเข้ามาเองนะเพื่อนนะโอ้โถเอ้ยเอ้ยมีนางเงือกว่ะเฮ้ยนาง มามึงมาเลยมานางเงือกมา มากูให้สองเลยมามานี่ดิมานี่ดิ เยอะเราอ่ะฮะเยอะเหรอมา มึงจะร้องเพลงกล่อมกูมึงก็มา มึงจะมามึงก็มา มาดิครับก็มาดิครับ โอ้ไม่โดนด้วยมากูสู้ตายไหม มาดิมาดิมาดิไฟเปล่าไฟเปล่าตัวตัวกูไหมตัวตัวกูไหมอย่านะอย่านะกูมีดาบเดี๋ยวนะอย่านะกูมีดาบนะมึงอย่านะมึงอย่านะเอออย่ามายุ่งกูไปเราไหว ปลาโอ้โห เหมือนแม่งบังคับอ่ะมึงต้องไปข้างล่างตรงนี้เวฟอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยหนออ่ะตรงเกาะพวกมึงแล้วนะ ป่านั่นไงกูว่าแล้ว กูเกลียดเหลือเกินเวลามันนึกไปอย่างงี้อ่ะไป ลงข้างล่างนะทุกคน มาข้างล่างตรงนี้น่าจะใช่เดี๋ยวก่อนนะขอขุดก่อนนั่นไงกูว่าแหละมันน่าจะใช่ แล้วก็ปิดข้างบน อ้าโอ้โหยังมืดโอ้ไม่ต้องปิดไอ้ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ โอ้โหยังมืดทุกคน มืดมากเดี๋ยวนะเราต้อง craft เป็นไอ้นี่เว้ย torch ไม่ใช่ torch เออช็อต torch นั่นแหละโอ้โหแบบมืดสุดๆมีกรง creeper ด้วยเมื่อกี้มีแร่อะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะ เดี๋ยวนะสวัสดี creeper พอจะมี torch ให้เราไหมเออได้ torch เหลือเกินอ่ะเพื่อน เลยได้ torch อ่ะมี diamond นะ diamond ไม่ต้องการเราปล่อยไปก่อน มีซอมบี้เหรอซอมบี้ มีเป็นอันนี้อะไรวะ คุกเหรออ๋อน่าเป็นคุกส่วนมากมันน่าจะเป็นคุกอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นคุกอ่ะข้างล่างตรงเนี้ย แล้วมันกูจะเจอไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว กูว่ามันน่าจะใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปยังไงดีวันดีซอมบี้น่าจะตีเราได้ไหมเราต้องการแค่ท็อตเท่านั้นเพื่อนแล้วเราจะไปอุ้ย โอ้ พระเจ้ากูเจอนี่ว่ะสวัสดีเพื่อนอ่ะเฮ้ยทำไมไม่ตายวะ อะไรเล่าอะไรเล่า เราเจอห้องสมุดว่ะทุกคน ห้องสมุดน่าจะมีหนังสือ drop อยู่นะครับน่าจะชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างแต่ว่าทำไมใยแมงมุมมัน drop เยอะแท้วะ นี่ไงหนังสือหนังสือหนังสือโอ้โหหนังสือล้วนๆเลย <laughs> กูนึกว่าจะมีอะไรดี อ่ะโถเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ทิ้งอ่ะทิ้งทิ้งทิ้ง อันนี้มา ต้นไม้นี่กูว่าทิ้งไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไป drop ใหม่ก็ได้ไม่รู้มาทำไม โอ้โห โคตรแจ่มว่ะ แหม ไม่มีอะไร drop ให้กูดีๆเลยไปเราจะไป อะไร ไม่ต้องมาเล็งใส่กูหรอกโอ้โหมืด มืดมากทุกคนตรงนี้น่าเป็นหนังห้องหนังสือสองนะครับซึ่งห้องหนังสือเราเดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มเอาก็ได้เนาะเรายังไม่ต้องการตอนนี้แต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือโล่มังกรมึงไปทางไหนแค่นั้นเอง อือหือ ข้างละโอ้โหมืดมากทุกคน มืดแบบมืดสุดๆโอ้โหทางตันด้วยเวน โอ้ย item เต็มตัวอ่ะกูคัดดิอะไรที่ไม่จำเป็น อ่าอันนี้ทิ้งทิ้งทิ้งเอ้ยอันนี้ทิ้งไม่ได้เดี๋ยวเอามาใหม่ <laughs> เอามาใหม่อ่าสิ่งที่ทิ้งทิ้งทิ้ง อันนี้ทิ้งอะแลบทิ้งไปหมดเลยฮะไม่ต้องการคาถานี้ก็เก็บไว้หนังอันนี้ทิ้งครับผมแล้วก็เบเบดเก็บไว้ก่อนเบเบดเก็บไว้ก่อนให้ให้อภัยดินปืนทิ้งครับผมไปกูโล่งแล้วตัวกูมากูขุดทะลุให้มั่วเลย ออกไปเกะกะไม่ต้องการเดี๋ยวดูซิข้างบนมีอะไรไหม โอ้โหผมว่าชาตินี้ กูโดนอะไรอ่ะ กูโดนนางเงือกไม่เว็บอะไรอะไรนางเงือก โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยวมึงปล่อยกู มึงปล่อยกู เดี๋ยว มึงจะดึงกูไปไหนกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ได้รักมึงกูไม่ได้รักมึงมึงไม่ใช่สเปคกู เดี๋ยวปล่อยกูก่อนกูจะลงไปข้างล่างอืม อีนางเงือกกูจะเดินลงข้างล่างอีนางเงือก ลงไปข้างล่างเว็บข้างล่าง มันจะบังคับเดี๋ยว เสียงหลอนมากเลยทุกคนปล่อยกู ปล่อยกูขึ้นไป ได้ได้นะได้อ่ะมามา มามึงให้กูบินได้สิมา มามึงไม่ต้องเรียกร้องแป๊บหนึ่งทุกคน กูขอปรับแป๊บมา มามึงเรียกร้องกูใช่ไหมจัดไปดูกูขึ้นไปฆ่ามึงเดี๋ยวอันนี้เราไม่เอานะสีได้เราจะเอาเป็นโอ้โหเดี๋ยวนะ หน้าชมพูเลยว่ะเอาทำไมกูทุบไม่ออกวะเออ มาเดี๋ยวกูขึ้นไปเองมา โอ้โหติดสถานะอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ด้วยเอามากูขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นไปเองมา กูขึ้นไปเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวนะกูจะเอาดาบฟันหน้ามึงให้ทะลุเลยเดี๋ยวนะ โอ้เสียงแบบ อย่างหลอนนะทุกคนแล้วกูลงมาลึกด้วยนะประเด็น มากูเดี๋ยวขึ้นไป โดดไม่ขึ้นด้วย กูจะไปไปทางไหนวะ โอ้ยกูจะขึ้นไปหามือมึงให้กูขึ้นไปหน่อย ไอ้บ้าเอ้ยอ่ะกูต้องใช้บันไดเลยใช่ไหม บันไดบันไดอ่ะครับไอเดี๋ยวนะครับบันไดดิ อ่ะกูครับบันไดก็ได้อ่ะ ไม่ได้ด้วยอือหืออ่ะเหมือนเขาจะดึงเราไปฝั่งนี้ว่ะทุกคน ได้ฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตามทิศทางของเขาไปนะฮะซึ่งเขาได้ดึงเราไปฝั่งกูนี่ไง กูขึ้นมาทะลุแล้วนี่ไง อือหือมา มาไม่ต้องเรียกร้องกูไปแน่เดี๋ยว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 กูติดอยู่ในทรายเนี่ยกูไม่ได้ไปหามึงเลย เอากูไปเอากูไปเอากูไป อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงเจอละมึงอะไรอะไรอะไร มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม หมดหรือยัง หมดหรือยังน่าจะหมดแล้ว มึงยังไม่จบกับกูอีกเหรอกู drop อะไรมาไม่รู้ เดี๋ยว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 ถ้ากูอยู่ตรงนี้นานกูตายแน่เลยทุกคน เราต้อง craft สิ่งที่เรียกว่าประตู ประตูวางวาง วางไม่ได้ด้วย เกมดี เกมดีกู ปล่อยกูไป ไม่กูไม่อยากมาตายตรงนี้ ไอ้เวรเลยปล่อยกู ปล่อยกูไอ้เกมโง่ มึงปล่อยกูโอ้โหแล้วกูจะไปยังไงล่ะเนี่ยโอ้ย นางเงือกมันอยู่ตรงไหนทุกคน กูเจอแต่ตัวตัวอะไรไม่รู้เนี่ย Help me please Come on กูไม่อยากจะตายตรงนี้ ไม่นะเพื่อน กูจดพิกัดแป๊บหนึ่งมึงมาหากูหน่อย มึงเดินมาใกล้ๆกูหน่อยเร็วขอแบบใกล้ๆประชิดหน้าหน่อยเร็วนิดเดียวจะถึงแล้วจะถึงมึงเรียกกูหาป้ามึงเหรอ จบยังจบยังหมดหรือยังหมดหรือยัง กูรู้กูหล่อไม่ต้องมารักกูขนาดนี้โอ้ กูลำบากชีวิต ลำบากชีวิตกูกูแล้วขุด เหมือนเขาไม่บังคับมันเหมือนเขาจะบังคับให้เราไม่ได้ขุดด้วยนะทุกคน ไปกูติดอยู่งี้แหละ อ่ะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมบีเอฟก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอใหม่ในคลิปหน้านะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวขอไปเคลียร์กับไอ้เจ้า นางเงือกโง่ๆตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ คือมึงจะทำกูติดอยู่ตรงนี้นานหรือเปล่าเดี๋ยวกูอยากจะรู้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมขออยู่กับนางเงือกโง่ๆตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะ เนี่ย มันมันจะดึงเราไปไหนสักที่เว้ยเหมือนมันจะดึงเราไปหามันน่ะอ่ะกูพยายามเดี๋ยวเว็บขอจัดการตัวนี้ก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาทำการล่าเอ้า กูออกแล้ว แค่เนี้ย โอ้เจริญ เจริญเสียงมึงยังไม่ไปด้วยนะเสียงมึงยังไม่ไปอีกโอเคทุกคนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยละกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เว็บด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยว part หน้าโอ้โหเป็นอะไรที่กูโคตรรำคาญเลยนางเงือก ไอ้ชิบหายเสียงโคตรดังอะแล้วแบบเสียงน่ารำคาญมาก มึงก็ไม่ได้เก่งเลยนะมึงมึงมึงเดี๋ยวมึงเจอกู part หน้ากูไปเรียนรู้มาก่อนฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่รู้วิธีการตบนางเงือกก็คอมเมนต์มาไปละไอ้เหี้ยกูหัวร้อน ไอ้เหี้ยแม่งร้องอยู่ได้เวนเอ้ย ตรงนี้ก็กูไม่เจอสักทีเดี๋ยวกูจะทำลายกูจะระเบิดให้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว